เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Ford Everest ยอดขายโตขึ้น จะแซง Isuzu mu-x ได้หรือไม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาชมยอดขายของรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง PPV กับการแข่งขันที่ดุเดือด แต่ละค่ายก็จัดเต็มทั้งการเปิดตัวรุ่นปรับปรุง รวมไปถึงรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไป เรามาดูกันครับว่า แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ มียอดขายในเดือนกันยายนเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มต้นแชมป์เดิมยังคงเป็นที่ 1 อย่างต่อเนื่อง นั่นคือ Toyota Fortuner มียอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ 2,844 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 464 คัน หลังจากที่ Toyota Fortuner เปิดตัวรุ่นพิเศษ อย่างรุ่น Leader ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี กับการปรับปรุงทั้งด้านหน้าและด้านท้าย รวมไปถึงออปชันต่างๆที่ให้มา อันดับที่ 2 Isuzu mu-x มียอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ 1,769 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 103 คัน กับล่าสุด Isuzu mu-x ที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่และสีใหม่ ทั้งการเพิ่มออปชันต่างๆ แต่เป็นแฟนชาวไทยก็อยากได้ทั้งพวงมาลัยไฟฟ้า รวมไปถึงกล้องรอบคัน อาจจะต้องรอดูในรุ่นปรับโฉมต่อไป ว่าจะมีออปชันเหล่านี้มาให้หรือไม่ อันดับที่ 3 Ford Everest มียอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ 1,427 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 260 คัน จากที่เริ่มส่งมอบ Next Gen Ford Everest ใหม่ จึงทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และด้วยการออกแบบที่ดูบึกบึน การใส่ออปชั่นแบบจัดเต็ม ที่ยังไม่มีรุ่นไหนให้มากเท่านี้ ถือว่า Ford ทำการบ้านมาดี คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่า Ford Everest ใหม่ จะสามารถขึ้นมาเป็นที่ 2 แทน Isuzu mu-x ได้หรือไม่ Mitsubishi Pajero Sport มียอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ 506 คัน ลดลงจากเดือนที่แล้ว 15 คัน การเปลี่ยนแปลงของ Pajero Sport ในช่วงนี้ยังไม่มีข่าวออกมาทั้งในไทยและต่างประเทศ รวมถึงยังไม่มีภาพหลุดการวิ่งทดสอบ มีเพียง Mitsubishi Triton ที่มีการวิ่งทดสอบ เพื่อเตรียมการเปิดตัวสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นั้น คงต้องรอการเปิดตัวของ Mitsubishi Triton ก่อน และอันดับที่ 5 Nissan Terra มียอดขายในเดือนกันยายนอยู่ที่ 121 คัน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 29 คัน คงต้องผลักดันกันต่อไป รวมไปถึงคงต้องรอการปรับโฉมใหม่ หรือรุ่นตกแต่งพิเศษ เพื่อให้ถูกใจคนไทยมากกว่านี้ โดยภาพรวมแล้วของกลุ่มรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง PPV สิ่งที่หลายคนรอคอย คือ All New Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุด จะจัดออปชั่นอะไรมาให้ แน่นอน รูปร่างหน้าตา คงไม่ทำให้เป็นแฟนผิดหวังแน่นอน คาดการณ์แล้วคงยากที่จะมีรุ่นไหนล้มแชมป์ Toyota Fortuner ได้สำหรับเพื่อนๆแล้ว คาดหวังอะไรกับออปชั่นของ All New Toyota Fortuner เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ